สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขมงคลนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพยากรณ์ดวงชะตา ประจำเดือนมีนาคมปี 2564 ของผู้ที่เกิดในลัคนาตุลนะคะ หากท่านใดที่ไม่ทราบลัคนาของตัวเอง ก็สามารถที่จะใช้ราศีตุลรับฟังคำพยากรณ์ได้เช่นกันนะคะ โดยช่องของเราก็จะใช้โหราศาสตร์ไทยเป็นหลักในการทำนายดวงชะตาก่อนนะคะ และในช่วงท้ายคลิปนะคะ แม่หมอก็จะใช้ไพ่ทาโร่มาช่วยทำนายเพิ่มเติมนะคะ ส่วนดวงชะตาประจำเดือนมีนาคมของชาวลัคนาราศีตุลก็จะมีความโดดเด่นนะคะ ในเรื่องของดาวประจำตัวนะคะ ของเรานะคะที่จะไปโคจรได้ตำแหน่งที่เรียกว่ามหาอุดในราศีมีนนะคะ และดาวการเงินของคนตุลก็คือดาวอังคาร ก็จะไปโคจรในราศีพฤษภได้มาตรฐานดาวที่เรียกว่าราชาโชคด้วยนะ ดังนั้นนะคะ มีนาคมเดือนนี้น่าจะเป็น1เดือนที่ชาวลัคนาราศีตุลนะคะ คุณมีโอกาสมีเกณฑ์ในเรื่องของความโชคดี มีเรื่องของความสำเร็จเข้ามาอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ แต่ว่าในช่วงต้นเดือนนะคะ ไปจนถึงประมาณวันที่ 19 มีนาคมนะคะ ดาวศุกร์ยังโคจรอยู่ในราศีกุมนะคะ ซึ่งเป็นภพปุตตะนะคะ ดังนั้นช่วงต้นเดือนไปถึง 19 นะ คนตุลก็ยังจะสนใจในเรื่องของบุตรบริวาร สัตว์เลี้ยงนะคะ หรือยังเป็นช่วงเวลาที่เราต้องไปเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ ดาวศุกร์ในตำแหน่งนี้นะคะ ถือว่าได้เกณฑ์กับพระราหูนะคะ ดังนั้นในเรื่องของงานออนไลน์ งานใช้ภาษานะคะ การใช้สื่อโซเชียลนะ การค้าขายออนไลน์ งานเจรจาต่อรองนะคะ งานนายหน้าจะเป็นสิ่งที่ดวงดาวส่งเสริมให้คนตุลนะคะ มีโอกาสมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะคะ และพอหลังวันที่ 19 มีนานะคะ ดาวศุกร์ก็จะย้ายเข้าไปโคจรอยู่ในราศีมีน ได้ตำแหน่งที่เรียกว่ามหาอุด อุดในทางโหราศาสตร์ก็หมายถึงสูงส่งนะคะ เมื่อดาวศุกร์เป็นอุดก็หมายถึงเจ้าชะตาจะมีวาสนาที่ดีทางการเงินนะคะ จะร่ำรวยเป็นเศรษฐีมีเสน่ห์เมตตามหานิยมนะคะ และถึงแม้ว่าดาวศุกร์จะโคจรอยู่ในภพอริ ก็ไม่ได้ทำให้คุณภาพของดวงดาวเขาด้อยลงนะคะ คนตุลก็จะดีจะเด่นในเรื่องของความมั่นใจนะ ในเรื่องของความที่เราจะกล้าคิดกล้าตัดสินใจนะคะ และนอกจากนี้นะคะ เรายังมีดาวลาภะนะคะ นั่นก็คือดาวอาทิตย์ก็จะเข้ามาโคจรร่วมกับดาวประจำตัวนะคะ เรียกว่านะคะถึงแม้จะอยู่ในภพอริแต่เป็นช่วงเวลาที่แข่งขันแล้วสำเร็จนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน การเรียนการศึกษานะคะ เป็นจุดที่เราโดดเด่นมาก งานที่ต้องแข่งขันนะ งานที่ต้องสอบเข้ามีคู่แข่งเข้ามาเยอะๆนะคะ เรียกว่าชาวลัคนาราศีตุลเป็นคนที่มีโอกาสสมหวังสูงมากเลยนะคะ ส่วนคนค้าขายคนทำธุรกิจนะคะ ก็จะเป็นช่วงเวลาที่จะได้กอบโกยผลประโยชน์ทางการค้า เพราะว่าหลังช่วงตั้งแต่สัก 26 มีนาคมนะคะ จะมีดาวพุธนะคะ มาโคจรร่วมกับดาวศุกร์นะคะ ซึ่งก็เป็นดาวคู่ธาตุน้ำนะคะ ไปโคจรอยู่ในราศีธาตุน้ำคือราศีมีนเป็นอาศีติธาตุ คู่ดาว 6-4 นะ หมายถึงคู่ดาวแห่งการสร้างทรัพย์นะ มีเสน่ห์พูดจาดีนะคะ ขายดีมีกำไรนะคะ และก็การเรียนการศึกษาอะไรต่างๆ อยู่ในช่วงจังหวะที่มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จ แต่ก็อย่าลืมนะคะว่าด้วยความที่บางทีมันไปโคจรอยู่ในภพอรินะคะ ดังนั้นก็จะหนีไม่พ้นนะคะ ในเรื่องของศัตรูคู่แข่งขันที่จะมีเข้ามาพร้อมๆกับความสำเร็จของเรานะคะ เป็นช่วงจังหวะเวลาที่อาจจะมีคนรอฉวยโอกาสเอาเปรียบเราอยู่ก็ได้ แต่มาตรฐานดาวศุกร์ที่เป็นอุดนะคะ ก็ทำให้ศัตรูเนี่ยก็ยังทำอะไรเราไม่ได้เหมือนกัน และในท่านใดนะคะ ที่อาจจะอยากเริ่มลงมือทำอะไรใหม่ๆ อยากสมัครงานหางาน เปลี่ยนงานในเดือนมีนาคมนี้ ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่สามารถทำได้นะคะ ในส่วนของการเงินและโชคลาภนะคะ เดือนมีนาคมถือว่าโดดเด่นมากเลยสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะคะ เพราะว่าดาวการเงินของเราจะไปโคจรอยู่ในราศีพฤษภได้มาตรฐานดาวที่เรียกว่าราชาโชค ราชาโชคก็คือโชคของราชาไม่ต้องซื้อต้องหาก็มาเอง ทำให้ชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ยังหาเงินได้อย่างดีนะในช่วงเดือนนี้ มีทั้งรายได้หลักมีทั้งรายได้เสริมเติมเข้ามานะคะ บางคนบางท่านมีเกณฑ์จะได้เงินจากมรดกหรือเงินประกันภัยนะคะ จะหาเงินได้เยอะนะจากช่องทางออนไลน์จากต่างประเทศนะคะ พระราหูนะคะ เขามาจากภพปุตตะนะคะ ซึ่งเป็นภพของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง โคจรร่วมกับดาวการเงินอยู่ในภพมรณะที่หมายถึงต่างประเทศต่างแดนนะคะ ถ้าจะพูดกันให้แบบขำๆนะคะ ต่างประเทศต่างแดนที่ว่าก็อาจจะหมายถึง ฮานอย มาเลหวยลาวอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ยังไงแม่หมอก็ขอให้ชาวลัคนาราศีตุลมีวิจารณญาณในการลงทุนในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันด้วยนะคะ ซึ่งโดยรวมแล้วนะการเงินของคนตุลนะในเดือนมีนาคมถือว่าหาเงินได้ไม่ยากนะคะแต่ว่าดาวอังคารเขาเป็นประนะคะดังนั้นในเรื่องของการเก็บเงินรักษาเงินที่ได้มาก็อาจจะยากหน่อยนะ จะกลายเป็นหามาเพื่อใช้ไปมากกว่านะคะ หรือบางทีมันอาจจะมีของที่เราอยากได้มานานก็เอาเงินเก็บเงินที่หามาได้ไปซื้อก็ได้นะคะและในส่วนความรักความสัมพันธ์ประจำเดือนมีนาคมนะคะ ดาวคู่ครองของเราไปโคจรอยู่ในภพมรณะ ดังนั้นนะคะ ในเรื่องของความรักก็อาจจะมีสะดุดบ้างนะคะ คนรักอาจจะเจ็บป่วยไม่สบายหรือทำงานหนักจนไม่มีเวลาให้กัน ต้องระวังในเรื่องของอารมณ์ ในเรื่องของความใจร้อนนะคะ ที่อาจจะทำให้เกิดปากเสียงกันก็ได้นะคะ ส่วนคนโสดนะคะ ช่วงนี้จะคุยจะคบกับใคร ก็อย่าเพิ่งทุ่มเทจนเกินตัวนะคะ ดาวอังคารที่ได้มาตรฐานเป็นประนะคะ บางทีคุยอยู่แล้วเขาหายไปเฉยๆเลยนะคะ หรือบางครั้งนะคะ เราก็อาจจะได้ไปเจอกับคนที่เขามีเจ้าของอยู่แล้วก็ได้นะคะและสุดท้ายนะคะ ในเรื่องของสุขภาพนะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะเป็นโรคเกี่ยวกับภูมิแพ้นะคะ การแพ้อากาศ แพ้ฝุ่น แพ้ลมนะคะ ดาวศุกร์ไปโคจรอยู่ในภพอรินะคะ อุปสรรคของความสวย ก็อาจจะเป็นโรคที่เกี่ยวกับผิวพรรณนะคะ มีสิวอักเสบ มีผดผื่นตามตัวก็ได้ประมาณนี้นะคะและในวันที่ชาวลัคนาราศีตุลนะคะ อาจจะมีเรื่องหงุดหงิดอารมณ์เสียทำงานไม่ได้ดั่งใจ ก็จะได้แก่วันที่ 1 13 14 15 18 19 27 28 และวันที่ 29 มีนาคมนะคะในส่วนคำทำนายเพิ่มเติมจากไพ่ทาโร่ประจำเดือนมีนาของชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ก็เสี่ยงทายได้ไพ่ Page of Pentacles The Chariot และก็ The Sun นะคะสำหรับไพ่ใบแรกของเรานะคะ ที่เสี่ยงทายได้มาก็คือไพ่ Page of Pentacles นะคะ หรือไพ่เด็กถือเหรียญนะคะ เป็นไพ่แห่งการเริ่มต้นนะคะ จะเห็นว่าเดือนนี้นะคะ ดาวศุกร์ของเราเองก็จะโคจรอยู่ในภพปุตตะไปจนถึงช่วงประมาณ 19 มีนาคมนะคะ ประจวบกับเราได้ไพ่ใบนี้มานะคะ ก็หมายถึงเจ้าชะตาเองนะคะ เป็นช่วงที่อาจจะกำลังคิดนะคะ วางแผนอยากจะเริ่มต้นนะคะ ลงมือทำบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะ ซึ่งในการคิดวางแผนลงมือทำใดๆก็ตามนะคะ มันจะส่งผลในเรื่องของความมั่นคงในระยะยาวนะคะ บางคนก็อาจจะคิดวางแผนในการที่จะเรียนต่อนะคะ หรือคิดจะลงทุนหาอาชีพเสริมนะ อยากจะเสริมรายได้เติมเข้ามานะคะ บางคนบางท่านกำลังมองหางานใหม่ อยากเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตนะคะ ได้ไพ่เด็กถือเหรียญก็ถือว่าเราสามารถที่จะทำได้นะคะ และสำเร็จด้วย แต่ขออย่างเดียวนะคะ ชาวตุลอย่าละทิ้งกลางคันนะคะ อย่าไปทำอะไรแบบครึ่งๆกลางๆแล้วหันหลังกลับนะคะ เพราะไพ่ใบที่2ที่ได้มาคือไพ่ The Chariot นะคะ ไพ่อัศวินนักรบนะคะ เรียกว่าเป็นไพ่ของการต่อสู้ฝ่าฟันนะคะ เมื่อได้ไพ่ใบนี้มานะคะ ก็หมายถึงนะคะ เรื่องเกี่ยวกับความรับผิดชอบ การต่อสู้แข่งขันนะคะ Chariot ก็คือการบุกตะลุยไปข้างหน้านะคะ ถ้าหมายถึงการสมัครงานหางานก็อาจจะมีเรื่องของการต้องแข่งขันกันเพื่อที่จะไปแย่งตำแหน่งงานนะคะ การแข่งขันทางธุรกิจ ชิงตำแหน่งอะไรแบบนี้นะคะ หรือการที่เจ้าชะตาเองอาจจะมีเรื่องของการเดินทางเข้ามาค่อนข้างบ่อยก็ได้นะคะในช่วงนี้ และไพ่ใบสุดท้ายนะที่เสี่ยงทายได้มานะคะ เป็นไพ่ที่ดีมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือไพ่ The Sun ก็ขอให้เชื่อนะคะว่าชาวลัคนาราศีตุลว่าในสุดท้ายแล้วนะ ท่านจะประสบความสำเร็จสมหวังนะคะ จะสามารถแก้ไขในทุกๆปัญหาที่ต้องเจอได้อย่างแน่นอน เมื่อต้องผ่านต้องเจออะไรมามากมายนะ ไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นสิ่งใหม่ การต่อสู้ฝ่าฟันนะคะ The Sun มาเป็นไพ่ใบสุดท้ายก็แปลว่านะ ผลแห่งความสำเร็จจะอยู่ในปลายทางนะคะ คุณจะได้ในสิ่งที่อยากได้ สมหวังในสิ่งที่ต้องการนะคะ อย่างน้อยที่สุดนะคะ จะมีความก้าวหน้ามากขึ้นนะคะ สามารถที่จะยกระดับตัวเองได้ ไปสูงกว่าจุดที่เราเคยยืนอยู่นะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ทางช่องเลขมงคลก็ขอให้ชาวลัคนาตุลราศีตุลนะ ทุกท่านประสบความสำเร็จ สมหวังในสิ่งที่ตั้งใจถูกหวยรวยเบอร์เป็นที่รักใคร่ของผู้คนนะคะ หากต้องไปเจออุปสรรคเจอศัตรูนะคะ ก็ขอให้ก้าวผ่านไปได้ มีความสุขมากๆกันทุกๆคนเลยนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปจากช่องเลขมงคลนะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งช่องของเรานะ เพื่อที่จะได้เป็นแรงใจให้กับผู้จัดทำคลิปด้วยนะคะ และหากท่านใดที่ให้เกียรติสละเวลากดไลค์กดแชร์แล้วนะ แม่หมอและก็ทีมงานทุกๆท่านก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ